สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ หมู่บ้านใส่แงบไว้ตอนค่ำๆจ้ะ พาพี่น้องมายาม ใส่ไปนี่ละนี่จ้ะ
จ้าหวัดดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
มาพี่น้อง
<laughs> ว่า
มา
กันกัน
มากันกัน
กันกันได้พากันเรียนไปเบิ่ง
อันแรกจ้ะ
หานบ่
ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวหนึ่งอยู่เด้อจ้ะ นี่
อยู่นี่ดำ
มันอยู่
อยู่นี่
บักอันเห็น
ดำเห็น
เห็นบ่ต้องไปเด้อ
เขาคันเอ้ย นะ
อันที่สองจ้ะ
เห็นอยู่นี่เห็น
ที่สองพี่น้อง ป้า พุ่นอ่ะ
จักตัวล่ะแม่น้องไผ
สามตัว
เปิดไฟพี่น้องเบิ่งกันนะ
สามตัวพุ่นเด้อพี่น้องพุ่นเห็นบ่
ที่ออกให้พี่น้องเบิ่งกัน
พุ่น อุ้ยตัว ใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วเด้อพี่น้อง
ห้องนี่มันไงเป็นตามาหากบไงดีแท้เนาะ ห้องนี่มันกบตัวใหญ่ห้องใหญ่เนี่ย
งามใหญ่ประตูพี่น้อง
มันมันมัน
เหลือน้ำอยู่สองงานพุ่นไปทางพุ่นบัดนี้
มันมาขอนอยู่นี่ ฮะ มาขอนอยู่นี่
เจ้าคือว่าใจรองเท้าบูท
โอ้ยมันลืม <laughs> ลืม
เอา โอ้นี่เงียบอัน
ลืมใส่รองเท้าบูทพี่น้องได้ไปสาจังหน่อย
พี่น้อง
ถือว่า
ตัวหนึ่ง
เฮ้ยใครอยู่ตัว
ตัวหนึ่ง
จังน้อยนี่ก็บ่มีได้ใส่เดี๋ยวเด้เนี่ย
น้ำน้ำไก่บกหมดแล้ว
มัน แม่นน้ำบกนี่
นี่จ้ะ
บ่ได้ใส่แล้วมันสิหมดแล้ว
บัดนี้ก็สิหา หาอัน
หากบไง
หากบไงจ้ะ
อันบ่แม่นเด้คันอัน บ่มีน้ำตั้งแต่สมัยนั้นน่ะ น้ำแก่เพิ่นเพิ่นหิวน้ำไปเทก็ยังได้เด้คันปีกบหลายๆสิการหิว
บ่หิวแล้ว เมื่อย <laughs> เมื่อยเนาะพี่น้อง
หิวกบน้ำไปเทก่อนเอา
อันที่สี่
ถือบ่แม่น ถือบ่
อันนี้บ่ถือเฮาว่างไว้นี่เลย
เอาไว้เอาไว้
เพราะว่าปลาเฮาเหลืออยู่
ทาง ทางไหนอีกพุ่นติสวนพุ่นติ
เอาพี่ ไปถ่ายอยู่พุ่น ไป บ่ต้องมานำคักปานนี้ดอก
ไปไปมันอัน เขาคั่นนั่นน่ะมันย้าน
อืม
มันย้านมันได้หา
ย้านแล้ว
อาศัยคน
อุ๊ย
มันหยังล่ะ
แม่นหยัง ปลาข่อพี่น้อง
โอ้ ย
แม่น้องไผ
ปลาขอเขาเตี่ย
แม่น้องไผตกใจว่ามันงู
เออ
ปลาข่อเข้า
โอ้มีกบนำบ่ล่ะ
มีนี่กบตัวหนึ่ง ใหญ่แล้วเดะ
เออกบตัวใหญ่กว่าเก่าแต่ตอนใส่แต่ก่อนๆเนาะ
แม่น ไป ไปนี่
เอา แม่น้องไผบัดนี้ ยามเบิ่งกันน่ะ
อันที่ห้าจ้ะนี่ อันที่ห้ามีบ่ อุ๊ย มีอยู่
นั่นเด้ท้องขาวปอนลอนอยู่นั่นเด้
ว่ามันบ่ถูก มีอยู่พี่น้อง อืม เก็บไปนำคือเก่าดอก
โอ้แดดกำลังส่องเฮาแล้วใส่
นี่อันหนึ่งเอ้า
แม่หยัง
หัวเบิ่งอันนี้
แม่หยัง
กบ เบิ่งแหน่พี่น้อง มันอยากออกไหม
โอ้ หันมากันน่ะ
มันอยากออก
โอ้ยกันบ่มาเอานี่ก็สิบืนอยู่ซั่นนี่แหล้ว
แงบนี่ออกออกแบบนี้ประจำ
โอ้ยมันแหนมห่างเนาะ
แสดงว่ามัน มันออกเด้ มันเข้าอยู่แต่ว่ามันออก
กินแล้วอิ่มแล้วมันก็ออกไปเฉย
ออกได้เฉย
เงียบมันห่าง
อันอันหนึ่ง
อันเงียบทีๆมันจังอยู่ไป
ใส่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
ไปเบิ่งกันน่ะนั่น
มีบ่
ยกขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง
บ่มี ปลาเข็งยัง
เอาใส่ไว้ อยู่แก่ได้อีกบัดนี้เฮา
พูนไปทางพี่บัดนี้
ตะเว้นส่องแล้วไป ต้องขบูดบ่ได้ใส่ เปล่าเลยพี่น้อง ใส่ละแม่น้องไผ
เดี๋ยว ซองน้ำข้างนี่ล่ะ
ฟังน้ำทาง
ซองน้ำข้างโอ๊ยพูนอันหนึ่ง
เดี๋ยว แม่น้องไผหลงแงบเดี๋ยวเด้อนี่เดี๋ยวนึงแหม่
ฮะเอา
นี่แหม่ขวมแงบโอ้ยนี่ แม่น้องไผ เอาเบิ่งกันน่ะหาเทียมถือ
พอเห็นเนี่ยปุ่นเหลียวเห็นตานั่น
อืมเอาขึ้นเบิ่ง
ถือบ่
จักแล้ว
เอาถืออยู่เด้พี่น้อง
โอ้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่
มันก็ใหญ่ขึ้นนำเรื่อยๆเนาะ
กบตัวใหญ่แล้วจ้ะ
นั่นน่ะ แล้วพอดีแล้วมันน้ำบกลงเขาไงเฮาได้หา
พุ่นไปเอาอันนั้น
ตะเวนกำลังขึ้นโอ้โห
ตะเวนกำลังขึ้น
มันก็นำแม่นออกไป
หากินยามเช้าพี่น้อง อากาศดี มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะประตู เอ้า
ปาด
พูนน่ะ
เงียบนี่แหม
จักโตล่ะ
นับเบิ่งกันน่ะ
สาม สามโตเด้อพี่น้องพุ่น
บางทีเฮาคิดว่าเงียบสิอันอันใดสิบ่ถือมันก็ถือปาดตัวใหญ่ยกขึ้นให้พี่น้องเบิ่งปาด
ประตูพุ่น พุ่น สามโต
สามตัวพ่อออมพุ่นตัวเนี่ย
นี่
เดี๋ยว
อ้อมให้พ่อกินสองตัวแล้วก็บ่อิ่ม
พอดีผักเลาก็หลาย ผักก็บ่อึดกิน
อ้อมใส่ปูจักหน่อยแล้วว่ะ
แต่ว่าปูบ่ทันเข้ารูดอกคือน้ำมีอยู่
เข้าแล้วเด้อยู่นาน้อยเข้าแล้ว
ฮะ ติ
แม่น้องไผไปขุดเที่ยละห้าหกตัวไปอ้อมใส่กบให้พ่อ ถือกอยู่พี่น้อง
มันหกแม่น ยายตู้อยู่เทิงกันแท้เด้อพี่น้องอันนี้
นี่
อะไรใส่รองเท้าบูทอะเอามาพี่
อยู่ตัวใหญ่พร้อม
อ่า เดี๋ยวไปทางไหนอีกบัดนี้
ไปนี่ละแล้วก็ตามไปงานน่ะ ซองเบิ่งให้นำแน่
เดี๋ยว มันบ่ได้นั่นเด้
บ่
เอาน้ำมันนั่นมันเดี๋ยวหลายตัว
ถือกอยู่เด้ล่ะ
แม่น้องไผมันอยู่ทั่วงานหน้าตัวนี่
ตัว
อืม มันงานใหญ่เฮาก็เลยว่าแม่นมันบกนะจังเพียงไหนเอา
ถือก ถือกอยู่พี่น้อง
หักคอนหลอนลงแล้วพี่น้องเห็น
ถือกอยู่
ทางไหนอีก
จัก
ไปงาน
หาน้ำพ่อ ถือกบ่พี่น้อง สองตัว
ป้าดลงมาห้องนี่หังหมาน
สองตัวพุ่นเด้
เฮ้ย
อันนี้
ปีนี้
อันนี้งานของ
แม่น้องไผเป็นแชมป์ใส่แงบเด้อปีนี้
ประตูว่าท่านได้ใส่จักเที่ย
แม่นเฮ็ดตูน บ่ได้ใส่ให้กินนำแม่น้องไผนี่ล่ะ แต่แต่ปีนี้ได้ใส่เออ
ไปใส่ก็ได้กินนำกันหมดแล้วพี่น้อง
ตั้งแต่กี้ใส่กับน้องไผกับน้องวันศิลป์
งานนี้หมานบ่คือโอ้อัน <laughs> รุ่นเด้อพี่น้อง
ถือว่า
เอาถือกอยู่ได้ล่ะ
เอ้ยเป็นตะมันเป็นตะมันตัวนี้
สองโตพุ่น สองโต
แต่สมัยนั้น ใส่แงบใหม่ๆใส่กับน้องไผน้องวันศิลป์หกหกซะแล้วได้ แต่ว่ามันตัวใหญ่กว่านี้เด้ตะกี้ นี่กบมันหลา
ตัว อันนี้ก็ใหญ่แล้ว
มันหลา ไปทางไหนอีก
นี่ละไปนี่
อันพ่ออยากกัน
งานนี้ก็หมดแล้ว
พ่ออยากสูบน้ำขึ้นมาไว้พุ่นเด้พี่น้องมันก็สิได้หาอยู่หากิน
ได้ละ อยู่หม้องใดอีก
มันบกไปเรื่อยๆพูนแม่นบ่กองเอาเหยาะอยู่นั่นแหม
แม่นนี่
คันเฮาบ่ฟ้าวมาใส่เอา มันก็สินกหนูปูปีกก็มาหากินหานั่นคือเฮานั่นล่ะ
<coughs> เอาไปเข็งเฮียให้จัง
หมานบ่อันแจนี่เป็นตาถือกเน้ย
ถือกอยู่สองตัวพุ่น
ถือก เงียบละสองตัวก็ดีแล้ว
อยู่แถวนี้หมดละ
นี่พี่น้องเบิ่ง อืม อืม
สองตัว
ปลาคอก็จังได๋มาเข้าแงบเนาะ
ปลาคอ
อืม
อยู่หม้องหันบืนจนนั่นเกลี้ยงหมด เดี๋ยวแงบอยู่แถวนี้ล่ะพี่น้อง หาซอย
เอาถือบ่ถือไปนำติ หรือกองไว้นี่
บ่ อยู่แถวนี้ล่ะ
เอา กองไว้ก่อนคั่น
กองไว้นั่นล่ะ
แม่น้องไปหาก่อน
นี่นี่พอแล้ว
จักอันล่ะ
สองอัน ตอนนี้ก็หมดแล้วเด้
แกพุ่นบ่ได้ใส่ติแกสา
ออกได้ บ่ มีบ่
ถือบ่
โอ้ยพี่น้องเกือบออก นั่นน่ะ แสดงว่ามันออกหลายโตแล้วเด้นี่นั่น
แงบบ่ดี
แหบมันอ้า
มันอ้าออก
หมุนออกได้จ้ะ
มันออก
นี่ แสดงว่ากบงานของประตูนี่หลายคักเด้
หลาย
ลงมาก่อนแหม
มันของคนใส่แหม
ป้า ด
<laughs> แงบนี่เต้นยั่วๆอยู่จักโตแล้วเนี่ย
ปื ด หาโตพี่น้อง
โอ้หาโตแงบสุดท้ายหมานคัก
หาโต แงบนั่นมันออก อันลิ้นลิ้นอ้า
หมานคัก มันกินอิ่มแล้วมันไปอันนี้มันออกบ่ได้นี่มันเลยเหลือหลาย
แม่น เนี่ยเป็นตามาเปิดกบเด้พี่น้องเบิ่งแหน่
หาโต เปิดมันก็สิเข้าไงอยู่นี่ตัวเพราะขันเกี่ยวเขามีน้ำแม่นโลดล่ะ
หาโตเนี่ย
หมานโลดน่ะอันยามหา
แงบ
ยังอีกบ่ล่ะแงบแม่น้องไผอันนี้เด้
เอา
นี่แหมโอ้ยหาว่าแงบเจ้าของหมดแล้วพะนะ
เอา
มายามมันก็น่ะน้ำกระบก
ว่าแม่นหมดแล้ว
เนี่ย อ่ะ โอ้ยอันนี้ก็หักลงหักขึ้นหักลงอยู่
จำบ่ได้เด้ จำบ่ได้ มีบ่นี่มีอยู่ตัวหนึ่ง
ถือว่าล่ะ โอ้ยก็ถือก็ไข่อยู่ตัวน้ำแห้งหิจาก
น้ำแห้งหมด
คันเฮาอั่นบ่มาเบิ่งมันก็สิแห้งเด้คันบ่เห็นน่ะ
อันนี้ตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง ปาดหมานเด้
บาดอันหาโตนี่แม่เนาะมัน
หาโตพุ่น
กินอิ่มแล้วมันออกบ่ได้
พี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นหาโต
เต้นยั่วๆอยู่ เออ
กำลังงาม
แต่แงบเดียวนี่ก็พอออมพอกินแล้วเด้คันนั้น นั่นน่ะ
<laughs> หาโต
หมานแล้ว
หมดแล้วเด้คันมันบ่ลง สายตา
ฮะ
ไป
ห้อยเอา
ไปล้างแงบ
ไปล้างออกมันจังได้ใส่โดน
ไปล้างสาพุ่นล่ะ
นะไปล้างไปล้างจุ่ม
ทางโน้นนั่นน้ำบกหมดแล้วพี่น้อง
เขาสิได้อั่นนับให้พี่น้องเบิ่งบ่แม่น้องไผเฮือเพื่อสิจุ่มยกกระซังให้เบิ่งเลย
โอ้ว่านแม่น้องไผ ฮะ
มันสินับตัวให้พี่น้องเบิ่งบ่ฮือสิยกกระซังให้เพิ่นเบิ่งเลยไปล้างออกก่อนเนาะ
เดี๋ยวไปล้างก่อนพี่น้อง
อ่าไปล้างสาพุ่นล่ะน้ำจังไหล
อ๋ออันนี้คือต้มหลายแท้
อันนี้ถ้าถ้ามีอันอยากถือง่ายต้องเอาหูใส่ นั่น
แม่นอยู่เนาะ
อืมเอาเอาอัน
เฮ็ดหูพร้อม
เอาอันเชือกไนลอนน้อยๆแหมมาเฮ็ดหู
เดี๋ยวมื้อใดว่างสิเอาไปเฮ็ดหูอยู่พี่น้อง
เฮ็ดหูแล้วก็มัดทบมวยไว้แล้วก็ยามนั้นก็เฮาห้อยมันบ่ต้องมางุมซี่จั่งซี้
หอยๆง่ายพร้อมเนาะ
ไปไปล้างก่อนเฮา
อันนี้มันยังซี่ยากอยู่
อืมไปไปเฮา ไปล้างออกก่อนจั่งให้พี่ให้น้องเบิ่งกบว่าได้หลายปานใด
ไปพี่น้อง
หาอยู่หากินก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้ ยามมื้อเช้านี่มาบ่พอคาวเด้คราวเดียวไวไวไวมาก็ได้อยู่ได้กินแล้ว ตะเว็นกำลังส่องตาแล้วเด้อพี่น้องเหลี่ยมตาจักหน่อย อ้าวคนเด้ ฮะคนเด้ ไปเล่น เอ้ยแต่ดึกปานใดก็ตื่นแล่นมานำตัว คนมันตัวนมเย็นนี่ไป ไปเร็วแล่นแล่นแล่น คนไปไสบักละ แม่น้องไผ่ล้างแงบออก
ล้างแง
หน้าห้องนี้แล้วพอได้อั่น เองรุ่นเอาน้ำ
ปลาก็หลายเด้นี่
ข้าวกำลังเขียวขึ้น
ยามแลงย่างผ่านมาจึบตับตึบตับ
ปลาจักแม่นปลานิลหรือปลาเข็ง
เดี๋ยวสิเทให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ
เทเทใส่หยังล่ะใส่คุบ่
ใส่คุ
เอาล้างดีๆก่อนจั่งเท ให้พี่ให้น้องมาเบิ่ง ใส่บัดใดก็หมานบัดนั้นล่ะเนาะ แม่น้องไผสิเทให้พี่ให้น้องเบิ่งอยากให้พี่ให้น้องเห็นนำ <laughs> มีแต่จับใส่อั่นของ
จับใส่ของเนาะพี่น้อง
ของหมาน แหม
พู้นน่ะตัวใหญ่แล้วเด้
เป็นตามันเนาะแม่นเราหากบจักหน่อยกบไงเข้าไงนี่จั่งสิเป็นตามัน
พู้นน่ะพี่น้อง